เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าลูกค้าจ๋าวันนี้น้องเมย์มาส่งวัวนะคะ ส่งกลางดึกเลยจ้า นี่เลยทั้งหมดสิบเก้าตัวนะคะทุกคนทั้งหมดสิบเก้าตัวจ้า เป็นคอกเป็นคอกสำรองนะคะเป็นคอกชั่วคราวจ้า สิบเก้าตัว เดี๋ยวนะไปถามพี่เขาก่อน พี่คะ อ่ะชัดอยู่ค่ะไม่ต้องไม่ต้องเอาไฟมานะพี่คะอันนี้บ้านอะไรคะ
บ้านม่วงชุมครับ
ตำบล
นาขุมอำเภอบ้านโคกอุตรดิตถ์
มาส่งจริงเนาะ
ครับผมส่งแล้วครับ
<laughs>
มาแล้วมาดึกมา ครับผม
ส่งจริงไหมคะ
ส่งจริงครับ
มาถึงจริงๆครบไหมล่ะรับวัวหรือยัง
มาถึงจริงๆครบแล้วสิบเก้าตัวครบ
ไม่ใช่หนูเอามาเกินเหรอ
เอาเหรอยังไม่ได้นับเนี่ย
<laughs> จ้า เนี่ยทุกคน ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะดูตัวดูตัวที่มันอยู่ใกล้ๆไฟละกัน
ปล่อยให้ปล่อยมันนะ
นี่ มาส่งชุดนี้นะคะตัวละหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยังไม่รวมค่าขนส่งจ้า ใครที่อยู่ ภาคเหนือนะคะไม่ต้องกลัวเมรีจะไม่ส่งนะเมรีส่งจ้าส่งทั่ว ส่งทั่วเอ่อเขตเลยนะคะเขตภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจ้า นี่ดูเอา ชุดนี้มาส่งกลางดึกเลยจ้าทุกคน นี่เลยนี่เลย
เราก็ต้องไปไม่ออกมั้งเนี่ยอยู่ได้ไหม ก็เปิดเนี่ย
หยุด ไล่มะขามจ้า กลางทุ่งมะขามเลย สวยๆตัวละหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท สิบเก้าตัวถึงที่หมายเรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ากลางคืนจ้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่อะไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า